มาเด้อพี่น้องครับมายามบ่วงดักหนูนำกันครับ หลังจากที่ใส่ไว้แต่ยามมื้อแลงแหละ ปาดขว้างอยู่ว่าเปลี่ยนหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้มันมา ทางนี้มันเสียไปซ้ายทางนี้แหม ฝนก็ตกพอฝนพี่น้องครับ ทางนี้หาบ่เห็น <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง ใส่ไว้กะ บ่หลายหลังปานใดดอกครับ ประมาณจัก10กว่าหลังนะครับ โอ้ยมันขวยมา เขาไปได้มันอยู่เถียงนาของเพิ่นเนาะครับ ที่เพิ่นเกี่ยวข้าวเอาไว้แล้ว แต่ว่าเถียงนาเพิ่นขังอย่างหกจักหน่อยหนึ่ง <laughs> กระต๊อบ โอ้ของในใจอีหลี เสียไปนี่สองหลังครับนี่แนวแผ่วไว้อยู่ ไปใส่เนาะ อันนี้เห็นอยู่ อันนี้ไปใส่แล้วครับ อ้าว แล้วนี่ก็บ่เห็นอีกหรือเปล่า อันนี้ใส่อะ อันนี้ก็เสียไปหลังนี้ นี่ เที่ยวไปอยู่นี่ ที่ลากไปไกลแต่น้อยเนาะ แม่นบ่ล่ะ คือบ่เห็นหรอกพี่น้องเอ้ยบัด วาดทั่ว ไป ตัวเป็นตัวใหญ่ครับแต่ โอ้ บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ บ่เห็น ไป คือบัตรผู้ขา โอ้โห คักเลยฮะนี่ อ่ะ ไปเบิ่งหลังใหม่พี่น้อง ตัวมันลากไปสิอู แล้วเลย เห็นปะ โอ้เห็น โอ้ยเนาะ รอบนี้บ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ บ่หมานครับ เอาลุ้นต่อไปเท่ากัน มายามบ่วงดักหนูอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเมื่อคืนนี่ใส่บ่ได้เนาะพี่น้อง หาก็บ่เห็น วันนี้มายามรอบยามเช้านี่นะครับ เถียงนาที่ ถือว่าเถียงนาฮ้าง ควายหกเสียเหลือเกิน เนาะ เบิ่งหลังแรกกันนะ หลังนี้ลมแรงแยงเลยพี่น้อง โอ้ย ฮอยมันต่ำ แต่งขึ้นไหม ใส่แส้ไว้เลยช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงฤดูหนูแล้วครับ พร้อมฤดูหนาว นี่ก็ติงอยู่นะ ว่า ใส่จุ่มไว้นี่ดีเลยพี่น้อง หลังนี้ก็ฮอยตำ ทางนั้นไปไส ฮะ ไปเบิ่งกันนะ นั่น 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 ติงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนะ พูด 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 เนี่ย งานมาแล้วบัด แล้วตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด เฮ้ยล่ะ คง นั่น เอามาเบิ่ง มาทำการปลดซะก่อนพี่น้อง โอ้ บ่ได้ยามคืนก็ได้ยามเว็นอยู่ ยามเช้าอยู่ นี่กันนะ นี่ ลูกแอดดิ มันพันดีเลย เอา ไปทางไหนล่ะบ่ โอ้ย สงสัยต้องปลดท่านี้แล้วบ่เนี่ย เอาป้องเลยเหรอวะ โอ้ พันกันหลายรอบเลย เอาให้ดีๆ เอา ออกมาตัวหนึ่งครับ เอา เห็นเนาะ นี่มันตัวหนึ่งครับ ไอ้รุ่นต่อไปบัด โอ้ เป็นตาอยู่คักอีหลีดิหนู มันหกปะเนี่ย หลังนี้ เออ พี่น้องครับ ตัวนี้ว่าได้จับยากเลยบัด ปลาตัวนี้ตัวนี้ โอ้ ปลา หลังงังอยู่เนี่ย บิดกับกอดหญ้าคา เอา เอาผมกดจะเข้ากัน โอ้ ครับ ตัวนี้ตัวถึก โอ้กำขัดจือลือเลยพี่น้องเลยบ่ ตรงนี้ขนาดนี้ถ้าพ่อผ้าบ่วงไปได้แล้วบ่ได้ ผมเฮ็ดลักบ่แน่นครับ โอ้บ่เป็นลักบ่แน่น ลักบ่เหงา ออกมา ครับสอง <coughs> เอาไปถุงก่อน เป็นรอบแรกของปีเลยพี่น้อง ที่ได้แบบเนี้ย อึบลงไปโอ้หนักต้น อ่ะรุ่นต่อไปพี่น้อง โอ้หมุนทัวปลาป่าไว้ดิ นี่ขวยไหม ว่าสิโคโซนไหนเถียงหน้าเพิ่นถิ่มมาหลด เกี่ยวเข่าดอออกไม่ไหมแล้วพี่น้อง อุ้ยเนาะ เดี๋ยวห่างแซ่ไว้นี่ซะก่อน แล้วนี่ก็บอนมาอยู่นั่น อาจจะนี่ก็ ติดตามตอนไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิ เมนูเด็ดๆแบบใดสิแซ่บหน่อยแซ่บหลายทำเนียเนาะครับเนาะ ติดตามต่อไปครับ
ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่สนับสนุนนะครับโครงการ มีงานต่างๆนะครับบ่ว่าบ้านบ่ว่าวัดนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีฟังได้ว่ามันได้อยู่นี่ นอกจากบ่ได้รอผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับเราก็บอกว่าได้ทางไลน์ อันนี้ก็มีบุญเป็นบ้านใหญ่ ก็ลงบอกพี่บอกน้องหรือ จะไปลูกเขยไปลูกไผ่นะครับเขาก็ลงไปทางไลน์กลุ่มได้นะครับบ่ต้องไป สมาคมนะครับ อันนี้ประกาศทางไลน์นะครับทางไลน์กลุ่มใหญ่
ขั่วแห้งๆก่อนพี่น้องครับ
อันนี้ บอกที่ผู้ว่า ที่ลงนะครับแล้วก็แจ้งการประชาสัมพันธ์ ส่งเขาวางเขาไว้นะครับ พิจารณา เกี่ยวกับ งาน
ลงไปเลยครับ
เทคโนโลยีไฟฟ้าต่างๆนะครับ อยากจะแจ้งประชาสัมพันธ์นำเรียนเกี่ยวกับ
บ่ว่าจะเป็นพริก
พ่อค้าแม่ขาย
บ่ว่าจะเป็น ตะไคร้นะครับ กระเทียม
เครื่องใช้ไฟฟ้า
โคโลเคเลเลย
สามารถได้นะครับ
โอ้ น้ำมันครับพี่น้องครับ
หม้อหุงข้าวนะครับ มีพี่น้องผู้ใด
น้ำล้างครกพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไฟฟ้า รับแจกให้เฮา เป็นโครงการ
ใบกระเดาครับพี่น้องครับ นี่คือสูตรเด็ด นะครับเด้อ บ่เชื่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถ้าได้หนูนามา
ชุมชน
บ่ต้องไปเป็น <laughs> ถิ่มใส่เบิด มันขมหลายโพด นี่แกงจักหน่อยหนึ่ง นะครับเนาะ ปล่อยน้ำขมมันออก
มาลงชื่อไว้นะครับ ผมสิมาส่งทาง อบต.
เออ
รอมีมาอบรม
แกงไปแกงมาจั่งซี้แหล้วพี่น้อง
แจกไป
โอ้ มันสิคักนี่แหล้ว สำหรับ โอ้ย อ่อมหนูนามื้อนี้พี่น้อง
นะครับ ธุรกิจสีเทา
อันนี้ผักอีตู่ไทยหรือว่าใบกะเพราครับพี่น้อง ใส่ลงไป ต่อไปกับปรุงเลย ผงนัวจักหน่อยหนึ่ง โอ้ คักเลย ปลา
ราคา 2,000 บาทนะครับ ผมจะมาส่ง
ถ่าจักหน่อยพี่น้อง มาพี่น้องมา ทุกผู้ทุกคนเด้อบัดนี้เด้อ เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมหนูนาแกงใบสะเดา เปิดของเขาซะเลย ช่วงนี้ช่วงพักเที่ยงพี่น้อง กับอันแจ่วปลาแดกบองจักหน่อยหนึ่งนี่ครับ ผักก็ว่าสิเก็บเอาอยู่แถวนี้ เอาไปเอามาพี่น้องเอ้ย ช่วงเขาฤดูหนาว ก็เลยบ่มีผักอิหยังปานใดดอก ขมอำลำดีดี ผักอันนี้มาจากบ้านนี่แค่น้อยเดียว โอ้ มึงตับพี่น้อง คุยแจ่วปลาแดกเลย มันก็บ่คือปลาเด้อพี่น้องแต่ปลาขาวนี่ผมยำทีเดียวเลยดิ แต่ว่าถ้าเป็นหนูนี่มันกระดูกมันใหญ่อยู่ หนูหน้า โอ้ ทั้งขมทั้งมันพี่น้อง อ้อมสวนน้ำ ใส่ผักใส่พร้อมดิ หมากผักใส่อ่อน พ่อแม่พี่น้องอย่าถามบ่ฮ้อนตีว่าท่านว่าโอ้ย ขอได้บาทได้ก่อนฮะ ว่าเป็นยังหนักอึ้งตึงตึงบ่เท่าเทียอยู่ โอ้รสจัดดี ว้าย บ่ได้นั่งห่มหรือว่าแม่นติพี่น้องเด้ สร้างการบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อเขาเขียวโอ้ยบ่แม่น เขากำลังสิได้เกี่ยวโอ้ยโอ้ถือว่าผิด เอาไปเอามาว่ามันได้นั่งห่มแดดส่องหน้าเสย โอ้โห เอาการอยู่ อันนี้ไม่ยัง เนาะ โอ้ อ่ะใหญ่หัวพี่น้องไป มา ปาดทั่ว ว่ามันแซ่บสุดยอดเท่านั้นนะครับผม ปาดทั่ว มันหางพี่น้อง สำหรับหางเนี่ย หมายถึงว่าปลายหาง บ่มีกระดูกบ่มีก้างครับ ยำให้กันเลย ส่วนเนี่ยอาจจะมีอย่างน้อยหนึ่ง ปลาถั่ว โอ้แซ่บพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเด้อสำหรับผู้ใดสำหรับปีนี้เนาะครับเนาะอันนี้เป็น คลิปแรกของผมเด้อ ที่ว่าได้หาหนูได้ แต่ว่าอธิบายจังน้อยก่อน ว่าเฮ็ดเป็นความรุนแรงแบบเก่าบ่ได้เด้อพี่น้องครับ ที่ไปเอาตีนเหยียบมันทรมานสัตว์ YouTube เพิ่นว่าจังซี่เด้อ บัดทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยน อาจจะให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นจักเล็กจักน้อย ได้ตอนล่าเนาะครับเนาะแต่ตอนซับก็บ่เห็น มีแต่มาเห็นกินแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ จังคอยไปติดตามนำกัน ว่ามันสิ เนี่ย ติดเหลืองหรือโดนแบนบ่ <laughs> สำหรับผมเนี่ย เฮ็ดงาน ต้องมาหาอยู่หากิน เดี๋ยวต่อมาครับ เป็นการให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ว่าพรานศักดิ์เนี่ยหาหยังกินน้อมื้อนี้น้อว่าซั่นว่า ตั้งแต่มาเฮ็ดงานในเทื่อนี่ผมก็ยังบ่ลืมเด้ มา ห่อข้าวมาพร้อมห่อน้ำมาพร้อมมากินอยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวได้เติบอยู่พี่น้อง เนี่ยเห็นขาจังเลย โอ้ ผมลำกับหอมบักอินตูไทยพร้อมแล้ว เรียกกินเอา เดี๋ยวจะได้พ่อแดดพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อพรานศักดิ์ พาเลาะท่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินแบบนี้เนี่ย รวมถึงมาเฮ็ดงานพร้อม นะครับ ติดตามต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ สองปูเขา